เพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทาทุกคนนะครับ โอ้พอดีนี่ครับได้ได้ได้ไมค์มาได้ไมค์ไมค์ไร้สายเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันไม่ดังนะครับนะมันไม่ดังเลยนะ ไม่ดังเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูครับเพื่อน ทำไมไมค์มันเยอะจังเลย จะไม่เยอะยังไงมีสองเครื่อง สองเครื่องนะครับ มีไฟเข้านะมีสองเครื่องนะครับรุ่นเหมือนเหมือนกันเลยหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันเนี่ย นี่ไฟเข้าอ่ะมาสองเครื่องแล้วไมค์กองกันอยู่นี่ไม่รู้ตัวไหนไปตัวไหนแล้วเนี่ย โอเคมาลองดูนะครับทำไมไม่ดัง ต่อสายก่อนนะเพื่อนต่อสายก่อนนะ ไมค์ A ไมค์ B ก็ว่าไปนะหรือจะเป็นไมค์รวมก็ได้นะทุกคนเพราะว่าแจ็คแจ็คด้านหลังก็จะมีมีไมค์ A มีไมค์ B แล้วก็ไมค์รวมไมค์รวมนะฮะ ตัวไหนเป็นตัวไหนเหรอครับ มีฐานสักตัว เดี๋ยวหาก่อนนะครับ หาเห็นแล้วหาเห็นแล้ว แปดร้อยสามจุดห้า แปดร้อยสามจุดห้าแล้วมีไฟเขียวด้วยมีไฟเขียวด้วยนะครับดู ปิดดับด้วยนะครับอ่าแสดงว่า อ่าตัวนี้น่าจะดังอยู่มั้งเนี่ยนะครับอ่าลองดูนะครับ แปดร้อยสามจุดห้านะ โลโล โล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 อุ้ยไม่ดังเลย ถ้าไม่ดังแบบนี้เนี่ยเร่งเสียงไมค์หนึ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่ดังอยู่หัวขาดหรือเปล่าครับ หัวนี่อาจจะขาดได้นะเนี่ย อ่านะครับเพื่อนโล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 ไม่ดังนะครับ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้มาด้วยกันหลายอันแบบนี้ลองเอาหัวอื่นมาหมุนหมุนใส่ดูนะก่อนที่จะวัดหัวแล้วก็เอาหัวอื่นมาหมุนหมุนดูหน่อย อาจจะเป็นที่หัวขาดก็ได้นะนี่ด้ามไม้นี่หัวไม้นะครับ โอ้ยใช่เลยโลโล test test ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบโอ้หัวไม้ขาดไปแล้วนะ นี่หัวไม้ นี่หัวไม้ นี่ด้ามไม้ โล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 โอ้ยหัวขาดนะครับ หัวไม้ก็จะมีค่าความต้านทานในหัวนี่ประมาณสักหกร้อยโอห์มมาดูกัน ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักหกร้อยโอห์มนะทุกคน มาดูมาดูว่าตัวนี้มันจะเท่าไหร่ มันแล้วแต่นะเออมันแล้วแต่ อ่าหัวนี้เนาะที่ใส่เข้าไปแล้วมันดังดีนะเนี่ยเนี่ยมันจะมีจุดสัมผัสบางทีจุดสัมผัสตัวนี้มันไม่สัมผัสกับตัวด้ามไม้มันก็ไม่ดังเหมือนกันนะ เอามาดูหน่อยครับมาดูหน่อย ได้เท่าไหร่ เนี่ยหกร้อยโอห์มเห็นไหมเนี่ยหัวที่มันดังอยู่นี่หกร้อยโอห์มเนี่ยจุด นี้กับจุดนี้ หกร้อยโอห์ม ตัวนี้ดังนะตัวนี้ดัง อ่ะตัวนี้ที่มันไม่ดังเนี่ยที่มากับตัวไม้เขาเนี่ยมันไม่ดังเนี่ย อืม น่ะเห็นไหมเห็นไหมไม่มีค่าความต้านทาน หัวไมค์มันขาดแล้วเออ แล้วมันหมุนออกมาได้ด้วยนะนี่ตรงเนี้ย นี่จะเป็นแบบนี้ เวลาเปลี่ยนหัวไมค์เราก็ดึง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 ออกมาโอ้ยมันติดกาวนะมันต้องเอาทินเนอร์มาละลายกาวก็ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนหัวตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เสียอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเสียอยู่ทำตำหนิไว้หน่อยว่าหัวมันเสีย ทำตำหนิไว้หน่อย มันเสียแล้ว นี่มันเสียแล้ว เสียแล้วอ่า เสียแล้วนะจ๊ะ อ้าวโอเคไมค์ไมค์ตัวนี้ดังแล้วนะเนี่ย เพราะว่าหัวขาดรู้แล้วนะครับนี่นะนี่ นี่ โลโล ดังนะครับดำเนินการเปลี่ยนหัวไมค์นะครับเพื่อนๆในกรณีนี้ก็เปลี่ยนหัวไมค์ไปนะครับ ก็เอาละลายกาวออกมาแล้วก็เปลี่ยนหัวไมค์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็จะมีจุดบัดกรีอยู่ข้างล่างนะก็ดำเนินไปนะครับเปลี่ยนหัวนะ นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วเราก็ถึงจะเข้าสู่ ความสนุกต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวไมค์ก่อนนะครับ นี้ผมแกะหัวไมค์ออกมาได้แล้ว เพื่อนครับผมมองเข้าไปใน ในหลืบของมันนะเพื่อน ในโกนของมันนี่นะ เพื่อนเห็นไหม เหมือนจะมีลายวงจรนะครับแต่ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น หัวไมค์บางรุ่นที่ใช้กับไมค์บางรุ่นเนี่ย มันจะเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องใส่เข้าไปให้หัวไมค์มีความไวขึ้นหรือไม่นะครับ เนี่ย เพื่อนเห็นนะครับแบบนี้นะ วัดหัวไมค์ปกตินะครับ อ่าหาอะไรมาชี้หน่อย อ่าตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะต้องมันเป็นมีด จากนี่มานี่ฮะ แล้วทีนี้ไอ้จุดนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นหัวไมค์บางรุ่นเนี่ยก็จะ ต่อพอร์ตออกไปนี่เพื่อที่จะ ต่อเข้ากับระบบไฟที่อยู่ข้างในแล้วมันเลี้ยงอุปกรณ์ที่อยู่ภายในนี้อ่าแต่ในที่นี้ไม่มีนะครับไม่ได้ติดตั้งมาคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆอ่าก็ใส่หัวไมค์เข้าไปนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก อ่านะครับหัวไมค์ก็เป็นแบบนี้ใส่เข้าไปแล้วเราก็บัดกรีนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเพื่อนๆ เพื่อนครับ ผมใส่หัวไมค์เข้าไปแล้ว หัวไมค์ตัวนี้ก็ถือว่า ดังดีนะ แต่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่เท่เหมือนหัวเดิมเขาเนาะ ไม่เท่เนี่ย <laughs> นะครับ เออแต่ก็ใช้งานได้นะครับดังดีนะครับ ก็ดังดีนะการดูดเสียงก็ดีนะผมเปรียบเทียบกันก็ดี แต่มันไม่เท่เหมือนตอนนี้ตอนนี้มันมีทองแดงมีอะไร เนาะ ดูโอมไหมครับดูโอมนะ โอห์มนะครับ ค่าความต้านทาน ตอนนี้ก็ยังให้ฝุ่นเข้าเด้อ ฝุ่นเข้าแล้วเสียงแหมบแล้วเด้อ <laughs> อ่ะอย่างนี้ก่อนเนาะ จะอยู่ราวๆหกร้อยโอห์มนะครับเพื่อนๆ นะครับ หัวเดิมนะครับ หัวที่มากับเครื่องนะครับ หัวที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เสียงออกมาก็ ทดสอบ ทดสอบ ใช้งานได้ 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 ทดสอบ ทดสอบ นะครับ ไปนะเพื่อนต่อไป หัวแบบนี้เท่ หัวแบบนี้เท่ เท่แน่นอนละ โอ้ย มันก็ลงไปเลิกแต่ อ่า นะครับ เอามาลองดูนะครับนะ ดูโอห์มนะครับ ดูโอห์ม ดูโอห์ม หัวนี้จะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ หัวนี้เท่นะ หัวนี้ อ่า ดูโอห์มหน่อยนะครับ ดูโอห์มหน่อย อ๋อ นี่นะ อ่า ดังดีไหม ดังดีไหม หมุนก่อน หมุนก่อน อ่า ต้องดังดีแน่เลยเพื่อน ทดสอบ ทดสอบ โอ้ เสียงใสขึ้นไป ทดสอบ เช็ค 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 ทดสอบ ทดสอบ <laughs> เอาเสียงนี้ละ สุดยอด โลโล ทดสอบ ทดสอบ โลโล โลโล ทดสอบ อ๋อ เยี่ยมมากนะครับนะ โอเคเลย เป็นที่หัวนะครับ เป็นที่หัว หัวขาด ลองเปลี่ยนดูแล้ว ลองวัดค่าโอห์มก็วัดแล้ว ดังแล้วนะครับ เท่ด้วยนะครับ หัว เท่ เท่มากเลย เท่ เท่แล้ว ก็จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน เปลี่ยนหัวแล้วก็วัดโอห์ม อะไรก็ทำหมดแล้วเนี่ย หัวก็เปลี่ยนแล้วเนี่ย จบนะครับ สวัสดีครับ